สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทำอะไรอยู่เนี่ย
สอยลูกจันทร์ค่ะ
ไหนต้นต้นลูกจันทร์อยู่ไหน
เนี่ยค่ะ
นี่เหรอ อ๋อ ลูกจันทร์อยู่ข้างถนน
ใช่ค่ะ
อ๋อ ถนนสาธารณะด้วย
ถนนสายลูกจันทร์
อ๋อเขาเรียกว่าถนนอะไรนะ
ถนนถนนลูกจันทร์
ถนนลูกจันทร์
ค่ะ
นะคะ แล้วลูกจันทร์เอาไปทำอะไรได้อะ
เอาไปทำน้ำกะทิได้ค่ะ
เหรอ
น้ำกะทิลูกจันทร์
อ๋อ เวลามันสุกมันเป็นสีอะไรไหนไหนไหนดูหน่อย
เป็นสีเหลืองค่ะ
ไหนดูหน่อยดูหน่อย อ๋อ นี่ลูกจันทร์
ถนนนี่ก็เรียกถนนลูกจันทร์
อ๋อ เนี่ยคือลูกจันทร์นะคะ
ใช่ค่ะ
มันหอมด้วย
หอมค่ะ
อืม มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ อันนี้บ้านอะไรคะ
หมู่บ้านบางกระเจ็ดจ้า
บางกระเจ็ด มีถนนลูกจันทร์ด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ลูกจันทร์นี้ก็คือเป็นต้นนะคะ ต้นลูกจันทร์นะคะ ซึ่งนะคะ ตัวเนี้ยเขาปลูกไว้ริมถนนนะคะ เป็นถนนทางนี้มีผลผู้คนรักกันใช้ประโยชน์ได้เลย โอ้โห <laughs> เกือบโดนรถชน <laughs> ชาวบ้านกำลังสอยลูกจันทร์อยู่เลย นี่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 มาดูกัน ว้าว อ๋อ ลูกจันทร์ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย